มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณตำลาวของอาจารย์เซียนแปดริ้วนะคะงวดที่ผ่านมาสูตรของเพิ่นเป็นแบบนี้นะคะมี เลขมีหลายโตแต่ว่าเข้า61นะคะ เลขออก16สำหรับงวดนี้นะคะ อาจารย์เซียนแปดริ้วให้มาแล้วนะคะ สูตรนี้เพิ่นเฮ็ดเองบ่แม่นตำลาวสายด่วนนะคะตำลาวสายด่วนจะมาช่วงทุ่มเคิงนะคะ อันนี้เลขสูตรของเพิ่น งวดนี้ให้มาแล้วนะคะงวดวันที่ 27 ตุลาคม 2568 นะคะ จะเป็นตัวได้ไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ
อ้วนกันนอนบ่ได้ดอก
โหลครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เมื่อวานนี้ อัด คลิปที่ว่าเลขรัฐบาลไทยลงไม่ได้เลย
นะ
เพราะว่าเสียงที่เขาจุดพลุมัน กล้องโทรศัพท์นนทิยาก็เลยลบคลิปทิ้งหมดแล้ว
เอาแล้วลงวันนี้เหรอ
เลขรัฐบาลไทยค่อยลงก่อนหวยออกวันสองวันก็ได้ แล้ววันนี้เลขตำราวของสูตรอาจารย์
อ๋องั้นก็เดี๋ยวผมส่งให้ไปใหม่แล้วกันนะ
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอัด วันนี้สูตรอาจารย์ที่ว่าเข้า61มีไหมคะ
จ้ะอันนี้เลขเยอะหน่อยนะวันนี้9 หางนะ
ค่ะ
คำนวณได้9 หาง
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
3 ตัว 2 ชุด
ตำราวสายด่วนวันนี้มีไหม
อ๋อมีจ้ามันก็รอเหมือนเดิมอาจารย์จะบอกเขาด้วยนะสายด่วนนะ เล่นชุดนี้พื้นไปก่อนเดี๋ยวเผื่อสายด่วนไม่เข้ามันก็ไม่แน่นอนไง
สายด่วนถ้า
คนไม่ไปหวังแต่สายด่วนกันแล้วก็ไม่มาเงี้ยนะ
มันเคยหลุดถ้ามันหลุดแล้วมันจะเข้าไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
เข้ามันจะหลุดประมาณงวดหรือ2 งวดเนี่ยบางทีเข้า2 งวดเราเดาไม่ถูกอ่ะ
บางครั้งเคยเข้า3 งวดแล้วก็
3 งวดหลุดแต่งวดแล้วมันเข้างวดเว้นงวดใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้วันจันทร์นี่จะมาหรือเปล่า
วันจันทร์ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่วันนี้
สายด่วนมาเวลาเดิมอันนี้เป็นสูตรของอาจารย์ตำลาวไม่เกี่ยวกับสายด่วนโอเคนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับผม บอกให้ FC เขาเล่นชุดนี้พื้นไปก่อนยังไงอย่าทิ้งแล้วกัน จะทิ้งชุดนี้เดี๋ยวผมบอกชุดนี้มาเราก็จะได้ตังค์ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เอาตัวแรก765 3 ตัวบน
7 6 5
324
3 2 4
อันนี้ชุด2 ตัวบนล่างไปกลับนะ ตัวแรก94
9 4
24
2 4
34
3 4
95
9 5
96
9 6
25
2 5
36
3 6
26
2 6
แต่เนี่ยครับ ไปกลับบนล่างนะ
ไปกลับบนล่าง
ครับตำราวันนี้ครับ วันที่27
ไปกลับ บนล่าง แล้วอาจารย์เน้นชุดไหนคะ
ก็เน้น4หาง เน้น24 26 36และ96
เลขสองเลขสามตัวเน้นชุดไหนคะอาจารย์
324เม็ดเดียวเลย
สี่ตัวไม่มีเนาะ
สี่ตัวไม่มีครับ มีแค่3ตัว
สรุป แนวทางของอาจารย์เซียนแปดริ้วงวดที่ผ่านมาสูตรนี้สูตรเดียวกันไหมที่เข้า61
สูตรเดียวกันครับผม
งวดที่แล้วเข้า61งวดนี้ ตำลาวเซียนแปดริ้วงวดวันที่27ตุลาคม2568
8หางใช่ไหมเนี่ยไม่ถึง9นะ8หรือเปล่านะ
8งวดนี้ให้3ตัว765
ได้
324 324เป็นตัวเน้นเลข2ตัว94 24 34 95 96 25 36กับ26ทั้งหมดทั้งมวลไปกับบนล่างตัวเน้นคือ24
226อาจกลับไว้หน่อยอาจเป็น29ก็ดอกหัวอะไรเงี้ย26กันนะ
ค่ะเฉพาะ26 เหรอคะ
เผื่อ เพราะ26ตัวเดียวเผื่อมันกลับกลายเป็น29อ่ะกลับเป็นไปได้เหมือนกันนะ
อ๋อเป็น 29 29ก็สรุปว่า
กันไว้ตัวหนึ่ง
9หางมี2มี2 4 2
แต่ลงไป9หางก็ได้29ไปตัวหนึ่ง
มี94 24 34 95 96 25 36 26 29เน้นที่36กับ26 96กับ24ตัวที่วงกลมคือตัวเน้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปกับบนล่าง ลงถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับ
ถ้าสายด่วนตำราวสายด่วนนี่ก็เวลาเดิมทุ่มครึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
เวลาเดิมประมาณทุ่มกว่าๆจะ
ทุ่มกว่าๆแล้วค่อยลงเป็น
บอกให้เล่นชุดนี้พื้นไปก่อนนะแล้วอย่างนั้นก็ รอสายด่วนถ้ามันเข้าก็ดีไปถ้าไม่เข้าก็รอเล่นชุดนี้เสมอไปก่อน
รัฐบาลไทยก่อนหวยออกวันสองวันค่อยลงนะคะอาจารย์เมื่อวานหนู
ได้ครับผม
ลบทิ้งหมดแล้วมันเสียงเขาจุดพลุดังมากเลย ค่ะขอบคุณนะจ๊ะ
เดี๋ยวประมาณแล้ว วันนี้บอกวันที่อะไรนะ
ออกวันที่ 1
วันที่ 1นะ ที่1วันเสาร์ใช่ไหม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
วันเสาร์ใช่วันเสาร์
วันเสาร์ ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ
ครับให้โชค FC เขาร่ำรวยโชคดีกันครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนแปดริ้วตำลาวนะคะ เพิ่นก็ให้ทั้ง3ตัว2ตัวเลขหลายตัวจังน้อยพ่อแม่พี่น้อง FC ก็พิจารณานะคะ ให้เป็น ซื้อเป็นสีสันบันเทิงนะคะนนทิยาก็บ่ได้การันตีว่าเลขเพิ่นจะเข้าหรือจะหลุดแต่ว่าสูตรของเพิ่นมันก็เข้างวด18ก็เข้านะคะงวด61ก็เข้าสูตรนี้เข้า2งวดแล้วนะคะ แล้วเลข ตำเล่าสายด่วนเขาก็มารอน้ำกันช่วงทุ่มครึ่งนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะตามให้นะคะ เลขก็มีเขามีรุดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ ค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์เซียนแปดริ้วตำลาวนะคะ